เลวะนะ ถ้าเกิดปี ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม จะเป็นเลวะโกเนง เลวะโกเนงนะ แต่ถ้าปี ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ นิเซนิจูโยเนง ก็คือปีอันไหนเอ่ย ปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นเลวะโลคุเนง เลวะโลคุเนง อันนี้คือเลวะนะคะ โลคุเนง คือปีเลวะนะคะ ที่หก ประมาณนี้เขาจะเรียกลักษณะประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีอันอื่นอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งเจแต่จำไม่ได้ละ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะ เพราะมันมีหลายแบบหลายยุคหลายสมัยมากนะคะ โอเค ครั้งที่แล้วเดี๋ยวทวนคำศัพท์นิดนึงก่อนที่เราจะมาฝึกวาด เพราะวันนี้เซแต่ไม่ได้วาดเลยนะคะ แต่ก็จะมาฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เอาน้องคุโมจังมาน่ารักไหมคาวาอิเดโชโคโนคุโมจัง เอ๊ะ มิเตโกนะ นิเตรุเดโช เห็นปะ เขาเป็นแฝดกันกับน้องที่วาดไป แต่นี้น้องเป็นน้องอาเมะไง เออ อันนี้ถ้าคุโมะก็จะเป็นแบบยิ้มๆใช่ปะ แต่เป็นน้องอาเมะฝนตกก็เลยแบบหน้าบึ้ง อ่ะทวนศัพท์ครั้งที่แล้วเราเขียนไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวในวันเดียวเธอสุดยอด น้องไทโย น้องซึกิ น้องคุโมจัง น้องอาเมะ นิจิ น้องอะไรนี้ น้องโฮชิ แล้วก็มี